ขออนุญาตรบกวนท่านนิดฮะผม
ครับ
ในนามครอบครัวชุมพานิช
กรุงศรีวิไล
ครับผมเดี๋ยวขอตำแหน่ง
กรุงศรีวิไล อดีตสสสมุทรปราการ3 สมัย แค่นั้นพอแล้ว
ศรีวิไล อดีต
สสสมุทรปราการ3 สมัย
ประการ3 สมัย
ครับ
ครับผม
แค่นี้
เดี๋ยวเชิญท่านเดี๋ยวผมจะกลับเรียนเชิญฮะพระพุทธพระธรรมหิตสอบตามลำดับ
รู้ ผมทำทุกวัน
ครับผม
โอเคลูก
เดี๋ยวตอนท้ายขอบันทึกภาพกับท่านหน่อยผมชื่อกรุงเหมือนกันเกิด
เลยกรุงอะไร
200 ปีกรุงรัตนโกสินทร์แล้วก็วันที่4 เมษายนเริ่มฉลองยาได้ตั้งชื่อให้กรุงว่าตอนนั้นท่านมีชื่อเสียง2525
อ๋อ คนที่ชนชื่อกรุงเยอะ
แล้วก็ชื่อ
บางคนสักตรงนี้เลยเนี่ยสักนี้กรุง
ผม กรุง ครับผมเดี๋ยวเชิญท่านอีกทีนะครับครับครับ
ได้โอเคลูกโอเค
ครับ
เธอเป็นในกรรมไอ้
มคณายกวันนี้เป็นไวยาวัจกรวันนี้เลยครับ
นั่นน่ะ มัธนายก พัทยากร
ครับผม
พยาวัฒกร
ครับผม
โอเค
ครับผม
ที่วันแปดวัดมันเลยในวันเดียว
ครับผม ครับมาครับ
สสแบบนี้นะ
ครับผม